ผู้นำของอิสราเอลนะคะมีการหารือกับผู้นำของกาตาร์ค่ะในการให้ความสำคัญเรื่องของการช่วยเหลือตัวประกันนะคะที่ถูกฮามาสจับกุมตัวไปค่ะขณะเดียวกันนะคะมีภาพของกลุ่มผู้ที่ประท้วงค่ะในอิสราเอลนะคะเป็นการต่อต้านผู้นำอิสราเอลแล้วก็เรียกร้องให้มีการปล่อยตัวประกันค่ะ กลุ่มผู้ประท้วงหลายพันคนชุมนุมต่อต้านรัฐบาลนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูของอิสราเอลในกรุงเทลอาวีฟพร้อมเรียกร้องให้มีการจัดการเลือกตั้งโดยทันทีในอิสราเอลกล่าวหารัฐบาลยึดเอาแต่ผลประโยชน์ตัวเองเป็นที่ตั้งและอยากให้รัฐบาลพยายามมากกว่านี้เพื่อช่วยเหลือตัวประกันจากกลุ่มฮามาส ส่วนความเคลื่อนไหวที่กรุงลอนดอนของอังกฤษค่ะ ผู้ประท้วงนับหมื่นคนร่วมชุมนุมเดินขบวนเพื่อแสดงความเป็นเอกภาพกับชาวปาเลสไตน์และต้องการให้ยุติการสู้รบในฉนวนกาซาระหว่างนี้มีการประทะกระทบกระทั่งกันประปรายระหว่างกลุ่มผู้ประท้วงกับตำรวจปราบจราจลแต่ไม่มีรายงานเกิดเหตุรุนแรง ตำรวจเผยจับกุมตัวมีการจับกุมตัวผู้ประท้วงไปกว่า10คนนะคะและผู้ชุมนุมที่เดินขบวนก็มีผู้เข้าร่วมมากถึง 30,000 คน
อีกด้านหนึ่งค่ะประธานาธิบดีไอแซค เฮอร์ซอกของอิสราเอลได้กล่าวบนเวทีการประชุมความมั่นคงมิวนิกในเยอรมนีว่าเขาได้พบหารือกันกับนายกรัฐมนตรีกาตาร์แล้วก็คิดว่าผู้นำกาตาร์กำลังพยายามอย่างหนักเพื่อเป็นคนกลางเจรจาเพื่อให้ได้ข้อตกลงหยุดยิงในฉนวนกาซาแล้วก็ยังมีการเรียกร้องให้ความสำคัญในการช่วยเหลือตัวประกันด้วย
ขณะที่นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูของอิสราเอลแถลงล่าสุดว่าเขาได้ส่งผู้แทนเจรจาเพื่อเจรจาข้อตกลงหยุดยิงในกรุงไคโรประเทศอียิปต์ตามคำเรียกร้องของประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐแต่พวกเขาจะไม่กลับไปเพื่อเจรจาเพิ่มเติมเพราะข้อเรียกร้องของกลุ่มฮามาสหลอกลวง เนทันยาฮูกล่าวกับนักข่าวบอกด้วยนะคะว่า ไม่มีประโยชน์ในการเจรจาเพิ่มเติมจนกว่ากลุ่มฮามาสจะเปลี่ยนแปลงข้อเรียกร้องของตนเองข้อตกลงทางการทูตกับปาเลสไตน์ที่กว้างขึ้นสามารถบรรลุข้อตกลงผ่านการเจรจาโดยตรงโดยไร้เงื่อนไขเท่านั้น การโจมตีทางอากาศและภาคพื้นดินของกองทัพอิสราเอลสร้างความเสียหายอย่างหนักในฉนวนกาซาบีบให้ชาวปาเลสไตน์เกือบทั้งหมดต้องอพยพทิ้งบ้านเรือนของตัวเอง กระทรวงสาธารณสุขปาเลสไตน์ระบุว่ามีผู้เสียชีวิตแล้ว 28,858 คนซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นพลเรือนตั้งแต่อิสราเอลเริ่มปฏิบัติการทางทหารสงครามเริ่มต้นขึ้นเมื่อกลุ่มฮามาสส่งนักรบติดอาวุธบุกอิสราเอลเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมปีที่ผ่านมา มีการสังหารผู้คนไป 1,200 คนซึ่งส่วนใหญ่เป็นพลเรือนและมีการจับกุมตัวประกันไว้ 253 คนค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN News ข่าวเที่ยงนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ทุกช่องทางออนไลน์ของทาง TNN ช่อง 16 เพื่อไม่พลาดข่าวสาร รายการสด รวมถึงคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ